มันมีคอมพิวเตอร์ก็จะให้เด็กน้อยเรียนคอมพิวเตอร์เพิ่งมี
กี่เครื่องครับผมเพิ่งได้มา
20 เครื่อง
เสียงมันตอนแรกว่าฝนอะไรมันดังแปลกๆเก่าด้วยโรงเรียนเรียกว่าเก่าแก่เลยอาคารเก่าแก่เลย รู้เลยอ่ะพี่ ประมาณ10 นาทีแล้วแค่10 นาที อาคารหลักของโรงเรียน โอ้โหหนักจริง
อันนี้แหละห้องอาคารเรียนอาคารห้องคอมพิวเตอร์
ครับกี่ปีแล้วครับเนี่ยอาคารนี้
ตั้งแต่ปี13
อืม
ขนาดตามป้าย
ครับผม
2513ไม้เก่ามันก็ยังว่าแล้ว
ครับ
ไฟฟ้าอะไร วันนี้หยุดก่อนครับ
หยุด
วันนี้หยุด1 วันเพราะว่าเขตเขาบอกว่า เป็นไอ้ เกี่ยวกับเรื่องอะไร พรุ่งนี้ก็มาได้ครับเพราะปกติอาคารนี้ก็ไม่ค่อยจะเรียนกัน
อืม
ครับ
ครับผม
แต่มันมีคอมพิวเตอร์ก็จะให้เด็กน้อยเรียนคอมพิวเตอร์เพิ่งมี
กี่เครื่องครับผมเพิ่งได้มา
20 เครื่อง
20เครื่องอืม
เพิ่งเขามาเพิ่งมามอบให้ เขาก็เด็กน้อยก็อยากเรียนกันอะไรกัน
เสียดายแล้วครับผม ประมาณกี่วันแล้วครับเขามอบให้
ตั้งแต่เปิด
เปิดเทอมเนาะเนาะเพิ่งได้มาเทอมหนึ่งเทอมนี้เนาะครับผมใช่ไหม
เรียนมา อยู่มา 3-4 ปี พองบประมาณไปก็ไม่มีอะไรต้อง
ครับ
ขอ ธนาคารออมสิน
อืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ